ปฏิบัติการกลางเวหา F-16 เสิร์ฟเดือด ไข่ดาวลงหัวเขมร 26 กรกฎาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา 40 นาที เพจกองทัพบกทันกระแส รายงานสถานการณ์ด่วนแบบร้อนระอุ เสียงเครื่องยนต์คำรามบนฟ้า F-16 ไทย บินทะลุเมฆ ลั่นเวหา ปฏิบัติภารกิจเสิร์ฟไข่ให้โปรตีน ให้กัมพูชาแบบ 2 เป้าหมาย เป๊ะทุกลูก ด้านกองทัพอากาศยืนยัน ส่งทั้ง F-16 จำนวน 2 ลำ และกริพเพนอีก 2 ลำ ขึ้นสกัดจุดยุทธศาสตร์สำคัญ หลังพบกัมพูชาเตรียมใช้อาวุธวิถีโค้ง หมายตาใส่ภูมะเขือ พื้นที่ตั้งของทหารไทย เป้าหมายแรก ภูมะเขือ จุดที่ฝ่ายเขมรซุ่มเตรียมยิง ถูกจัดเต็มด้วยความแม่นยำระดับตำนาน ระเบิดลงตรงจุด สะเทือนข้ามเขต เป้าหมาย 2 ปราสาทตาเมือนธม ที่มั่นของปืนใหญ่กัมพูชา ถูกล้างบางทันที หลังถูกพบว่ายิงสุ่มข้ามแดนไทย โดยไม่สนชีวิตพลเรือน ผลการปฏิบัติแม่นยำ เด็ดขาด ไร้ความผิดพลาด บินกลับฐานโดยความปลอดภัยทุกลำ ไทยไม่เคยคิดรุกราน แต่หากศัตรูย่ำกรายเข้ามา ใครก็ต้องเจอของจริง แฮชแท็ก กัมพูชายิงก่อน ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด F-16 ไทยไม่พลาด กองทัพบกทันกระแส กองทัพอากาศไทย ยุทธการเหล็กไหล ล้างแนวรุก